สวัสดีค่ะ พี่น้องมาค่ะ กินแกงป่าเด้อค่ะ แกงอ่อม ใส่อ่าแฟงจ้ะ มาค่ะพี่น้องจ้า สดตอนเช้าๆค่ะ อ่อมปลานี่สาวสาเฮ็ดไว้แต่เมื่อวานเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ้า เฮ็ดไว้ตอนแรกๆค่ะ มีวิธีทำอยู่ค่ะ มาค่ะพี่น้องจ้า อืม ใส่ข้าวคั่วอยู่ค่ะแต่บ่ใส่หลาย บ่แซ่บ นึ่งข้าว ให้พ่อใหญ่แต่เมื่อวานเลยค่ะเลยมาอุ่นกินค่ะ ปลา แกงบ้านๆเฮานี่แหละค่ะพี่น้อง จานมาใส่กลางเด้อค่ะพี่น้องครับ บ่แม่นถึงไปทั่วเด้อค่ะ อืม แซ่บ ปลาเป็นปลาบ้านเพื่อนค่ะ คาโบเยาค่ะ ปลานี่มันแซ่บแต่ป่นบ่แซ่บค่ะ ว่าถือใจ มีแฟนอยู่เลยจะสิเฮ็ดหยังค่ะพี่น้องเพราะสาวสาจะบ่ค่อยถนัดเรื่อง กินไก่กินหมูค่ะ ลองอ่อมเบิ่งแซ่บค่ะพี่น้อง สดร้อนๆหลายๆคนบ้านเฮาพี่น้องแกงแบบนี้ พี่ๆที่มาติดตามใหม่ สาวสา กินข้าวแบบนี้คนเดียวแต่หลายเด้อค่ะเด้อพี่น้อง เพราะว่าสามีบ่ค่อยมีเวลาค่ะ เพิ่นไปเฮ็ดงานจ้ะ อีกอย่างหนึ่งมาแล้วก็ต้องเฮ็ดกับข้าวเพิ่นกินคือทุกเช้าแล้วก็เจ้าของก็จั่งกินค่ะ เราไม่ได้โฟกัสเรื่องนี้มากเท่าไหร่ค่ะ เราจะโฟกัสเรื่องทำงานกันค่ะแยกย้ายจ้ะ เข้าบ้าน ออกจากศุกร์เสาร์อาทิตย์จ้ะ ศุกร์เสาร์จ้ะจะได้กินข้าวข้างนอกนำกันจ้ะ อืม แซ่บอีหลีพี่น้องเทื่อแรกค่ะ นุ่มเส้นหลายค่ะท้องอืดจ้ะพี่น้อง สีจืดแต่เผ็ดคักค่ะ เฮ็ดแกงมันเลยต้องเผ็ดๆเนาะพี่น้องเครื่องต้องถึงค่ะ ยังมืดอยู่ค่ะ อืม อืมแซ่บหลายไปหมดกระโดดแค่ โอ้ย ส่วน อืม ก็เดี๋ยวก็เย็นเมื่อวานพ่อใหญ่อิ่มพอดีค่ะ หมดเลยค่ะพี่น้อง เอาละค่ะพี่น้องสาวๆขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อค่ะเด้อฝากติดตามในเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจสาวๆในเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบายจ้า